มาน้องของกวางเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองให้ น้องช้างนะคะ ทานบัวหิมะดูนะคะอันนี้เชือกแรกนะคะ เป็นใบบัวกินไหม
เป็นไหมบัว
กินไหม ไม่เหลือนะคะ พี่บัวบอกว่า
ไหนพี่สีทองดิ
กรุบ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 
เสียงอะไร
เสียงก่อน
เสียง
อืมนะคะ เรามาป้อนบัวหิมะน้องช้างดูนะคะ ว่าเขากินเป็นไหมนะคะ
อันนี้ยีดูก่อนเอ้า
อันนี้กินเป็นไหม
กินเป็นครับกินเป็นอ่า
กินเป็นนะคะ กินเรียบร้อยแล้ว เราจะแบ่งกันนะคะ ให้ให้ได้ทานทุกเชือกเนาะนะคะ
เอาบอลเขาลองกินไหมลูก
ลงไหม
อ่าเปียกเขาลอง
ไอ้ฝ่ายจ่าเนาะ เอาบอระเพ็ดมาให้ชิมนะคะ
นี่
ยัดเลยสัตว์จะไกลเลย
คอยดูนะ จะเอาทิ้งไหม
ผมไม่เหลือครับไม่เหลือ
อุ้ยพี่บัวกินด้วยบอก
กิน
บ้าพี่บัวกิน กินไหม เออกิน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 
กินครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอ้ สีทองเอาทิ้ง
พี่เย็น
พี่เย็น
<laughs> สีทองเอาทิ้ง พี่บัวกินนะคะ
พี่บัวกิน
แม่มานของเรากิน
ในมันกินทุกอย่าง
<laughs> แม่มานกินทุกอย่าง <laughs> พี่บัวกินนะคะ เดี๋ยวเอาบัวหิมะป้อนเลยนะคะ เอาไว้แบ่งทดลองป้อน
สีทอง
ปลากายแก้วกับใบเฟิร์นแล้วก็
สีทองคาบไว้กินเหมือนกันเลย
สีดอกคำแสนด้วยนะคะ
นั่น กินอยู่
กินกินบอกเก็บกินใช่ไหมกินนะคะ
มาก็อะไรบางจ้าเฮ้ย
สีทองก็กินนะคะบอระเพ็ดโอ้นะคะก็คือเขาวางลงดินก่อนแล้วเขาก็เก็บทาน
สงสัยพอควานจะ
เหมือนไร
จูนาบลเพชรนะมงเตียวจูอ่านมาเนาะ บัวจาเกียตัง
แต่มันเอาไปกล่ำทุก
บอลเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะคะ
ทำไมมันเอามีจ้าแต่ดีจ้าก็เอากล่ำ
ดิจ่าเฮ้ยอากาศมันแก้วเฮ้ย
เออโอเค
แต่พอควานลองชิมก่อน
พ่อควานลองชิมก่อนนะคะ
พอควานก็ไม่เคยกินดิก็เลยอยากกินดู
แม่ แม่ควานปอกมาแบบไม่เกลี้ยงเพราะว่า
อ่ะให้พี่บัวพี่
เนี่ยนะคะ
สีทองทานเลย
เดี๋ยวมาเร็ว
บัวจ้า
เดี๋ยว
แม่มา
จ้านะคะ อันนี้เป็นบัวหิมะนะคะ แม่ควานปอกมาเรียบร้อยนะคะแบบนี้เลยนะคะ
บัวบอกว่าอะไรก็ได้ให้มาเหอะ
อันนี้เอาไปแบ่งปลากายแก้วนะคะกับใบเฟิร์นแล้วก็สีดอกคำแสนด้วยนะคะ
อร่อยอร่อยดู ดูดูพี่บัว ฟินมากเลยพี่บัว แต่บอระเพ็ดก็ยังไม่เหลือเลยพี่บัวพี่สีทอง กินเก่ง
ไปแบ่งกาละแมด้วย ถึงไหมเนาะ
คนนิดคนหน่อยไป
คือให้ทดลองชิมดูนะคะ
เป็นคล้ายๆมันแก้วแต่มันอร่อยกว่ามันแก้วไง เรื่องสีทองแต่ละเชือกบัวกับสีทอง
คือเขาไม่เคยได้กินนะคะแม่ควานเอามาให้ทดลองชิมดูว่าทานเป็นไหม ก็กินเป็นกันทุกเชือกนะคะ
บัวบัวทำสายตาดูสายตาบอกว่ากำลังฟินเลยหมดจอยบัว
แบบแซ่บๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านที่สองกันต่อนะคะ อ่าสี่บ้านนะคะสี่เชือกนะคะ
คุยนี่
ได้ชิมกันนะคะ ทุกเชือกเนาะว่าฟินขนาดไหน
จางต้มนี่ไหม
ตกลงนะคะบอระบอระเพ็ดกินเป็นนะคะมันดีกับสุขภาพมาก
อาจารย์เลยไปบัวดีจ้า
พี่ฝ้ายนี่ระบายตลอดนะคะ
ถ้ากินได้กินเลย เอาเว้ย
ถ้ากินได้ให้กินยังมีอีกเยอะนะคะ ที่บ้าน มีเป็นรังเลยนะคะ
เป็นลางกันเริ่มลาแล้ว
เออแต่เริ่มเริ่มเริ่มดิ้นแล้วเขาจะไม่กินเยอะ
ก็จะกินคำสองคำ แหละนะคะพอเขารู้รสชาติเนี่ยนะคะเขาก็กิน
บัว
<laughs> พอเขารู้รสชาติเขาก็ปล่อยวางนะคะ
กินอันนี้แหละถึงสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวเราไปบ้านที่สองกันต่อเลยนะจ๊ะ
ครับขอบคุณคร ครับ
บ้านที่สองมาแล้วนะคะเดี๋ยวให้ชิมดูกินเป็นไหม
มันมีไฟ
กินเป็นไหมนะคะลองดู ปากกายหรือใบเฟิร์นยับโอ้ยกินเป็นทุกเชือกเลยนะคะ ก็ขอการะมังหน่อยนะจ๊ะขอการะมัง คือแบบคำแรกนะคะก็คือ จ้าก่อนเสียง เสียงก่อน จ้าเร็ว จ้าก่อน ตีปุมานะ <laughs> นี่นะ ก็โอ้นะคะอันนี้ปลากายแก้วหรือใบเฟิร์นนะ ใบเฟิร์นกินเป็นนะคะใบเฟิร์นกินเป็นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทดลองดูนะคะว่าเขากินเป็นไหม
กิน
กินนะ อันนี้เอาไปแบ่งสีดอกคำแสนด้วย กับกาละแม ไปลองให้ชิมดูว่ากินเป็นกันไหม อ่ะลองไปสิ <laughs>
ว่านะ แล้วเลย
ไม่จ้าไปดูไปดูปลากาย นะคะว่ากินเป็นไหม อาจจะค่ำหน่อยเนาะนะคะ
จ้าจ้ากัน
โอ้ ไอใบเฟิร์นกินเอากินเอาเลยหนุน โอ้แสดงว่าของชอบ <laughs> อันนี้ประกายแก้วนะคะอาจจะมืดหน่อยเนาะนะคะไฟไม่มีนะคะ ลองอุ้ยเขากินบอระเพ็ดก่อนเลย โอ้ยนะคะมีมีเยอะอยู่นะที่บ้านอันเนี้ยกินไหมบัวหิมะกินไหมโอ้ยบัวหิมะก็กินนะคะกินหมดทุกเชือกเลย <laughs> โอ้ยประกายดูจ้องหน้า <laughs> มือมือยุงอันอันนั้นมดกัด
หมดได้ควรเนี่ย
กินไหม
โทรเพชรแล้วเลย
โอ้ ปล่อยปล่อยปล่อยอันนี้กินแต่บัวหิมะเลย <laughs> เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูคุณตาคำแสนกันต่อว่ากินไหมนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ โอ้ยประกายซัดเรียบเลยไหมเนี่ย โอ้ใบเฟิร์น เฟิร์นบอกว่าอู้ซัดเรียบไม่มีเหลือสักชิ้นเลย <laughs> โอ้นะคะกินหมดเกลี้ยงเลยนะทั้งบัวหิมะทั้งเอ่อบอระเพ็ดนะคะบอกว่าเสียบมากไม่มีอะไรเหลือนะคะที่บ้านหลังที่สามนะคะคือ พ่อใหญ่คำแสนไม่หนีเที่ยวอีกแล้ว เด้อพ่อใหญ่ <laughs> บอกว่าไม่หนีเที่ยวอีกแล้วหายตกมันหรือยัง
ยังหายกำลังเดือนเดียว
โอ้ โอ้ทำไม
กำลังเดือนเดียวเอง
มาได้เร็วแท้
เอ้ย
มีกาละมังไหมอ่ะ
เป็นไงคือมาเปิดไฟเนี่ยเป็นไง
มันมีไฟ
พ่อใหญ่บ่มีไฟ พ่อใหญ่หมดไฟแล้วหูย
แล้วไม่มีไฟ
ถาดใหญ่แท้ไหม ถาดใหญ่ยังเลย
โอ้สามลูกก็
ให้กินบอระเพ็ดดูกินบอระเพ็ดไหม
ขอบคุณครับ
ลองดูเด้อ
ลองให้กินบอระเพ็ดดู
วาง อันนี้มีบอระเพ็ด
โอ้ แล้วเลยแล้ว
ไม่กินบอก
บัวหู้แล้วแต่กินแต่มันนี่กินแน่นอน
เคยเคยกินไหม
ไม่เคยกินจระเข้
บอก อันนี้เอาไปให้กาละแมชิมด้วย ลองดูสิ
แต่อันนี้กินแน่นอนขอบคุณครับก่อนทำไง สวยๆนะขอบคุณครับขอบคุณครับสวยๆเออ เอา
ลองดูกินไหม
เอาไม่กินหรอก
กินไม่เป็นบอก พ่อใหญ่กินไม่เป็น
เป็นไง
พ่อใหญ่กินไม่เป็น <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่กินบอระเพ็ดกับบัวหิมะไม่เป็นอยู่ภาคเหนือแท้ๆเลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกาละแมกินกันต่อนะคะพ่อใหญ่ไม่กินนะคะพ่อใหญ่ กินไม่เป็น
ไอ้เพื่อบืนเปลียดไอ้หิวเปลียด
กินเป็นแต่กล้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูน้องกะละลองดูกินเป็นไหม กินไหมกินไหม
กินดูอร่อยไหน ชิมดูดิ เป็นไง
ไม่กิน ไม่กินเออ กินไม่เป็น พ่อใหญ่กินไม่เป็น ไม่เป็นเออ ก็สวัสดีนะคะ อันนี้อาจจะมาค่ำหน่อยเนาะนะคะอาจจะมืดมองไม่เห็นนะคะ
เอาละแม่เสียง
ก็เรามาป้อน
ข้าก่อน
นะคะ ผลไม้นะคะหลังที่สี่นะคะ
ข้าอุ้ม ข้า
กะละแมจ้า นะคะ มาป้อนบัวหิมะกะละแม
กินบัวหิมะแต่
กับ บัวโอ้บัวหิมะ
ทานเนาะ
กะละแมบอกว่าแซ่บแซ่บเลย จะมีบ้านอยู่แล้วนะกะละแม
จะมีบ้านอยู่แล้วอยู่ตรงนี้ก่อนชั่วคราว
อยู่ก็มาอยู่ร่มไม้นะคะเขาเรียกต้นกฐินนรงค์ ไหม
เออที่นั่นตรงนี้แหละ
ต้นกฐินนรงค์นะคะก่อนชั่วคราว
อยู่นี่ก่อนชั่วคราว
เพราะว่าหลักที่ทำบ้านให้น้องอยู่ตรงนู้นนะคะ
กินเลย
นี่นะคะน้องกินนะคะกินดีมากเลยบัวหิมะบัวหิมะนะคะมันอาจจะมืดไปหน่อยนะคะคุณแม่
กินแต่บอลเพชรไม่กิน
เอฟ ซี นะคะเนื่องจากว่า
มัน มืดแล้วทำแล้ว
แม่ควานนะคะ นี่นะคะ
จ่าอ้อหมูมันจะเล่าคือจ่า
นโดนโดแสน
ด ซอดุงก็ซออ่า
เออ
อ่าลุง
นโดแสนไงเออ
มาแค่สอบเขา
เออ
ยกเสา ตกลงวันที่
จากเพียยกเว้นคำเซน
ก็พ่อควานบอกว่านะคะจะขึ้นเสากันวันที่สี่นะคะ
วันที่สี่
คำแสนเหลืออยู่คำแสนไม่กินนอกนั้นกินทุกเชือกเลยค่ะ
ขึ้นเก้าค่ำบอกขึ้นบ่เริ่มอ่ะ
ฮาบัวหิมะ
ขึ้นขึ้น
เออขึ้นเก้าค่ำครับวันที่สี่
กับบอระเพ็ด เออ
บอลเพชรไม่กินกินแต่
นี่นะคะฟินใหญ่เลยนะคะ
กาละแม อันนั้นแหละของอร่อยกาละแมหยิบกินเลย
กาละแมบอกว่าแซ่บแซ่บ
ไม่สน กินเอาแค่นั้นแล้ว บอลเพชร
บอระเพ็ด
กินไหมเอานั่นแหละของอร่อยหยิบกินเลยนั่นน่ะเออ
กินไหม
กินเลย
คอยดูนะ ไม่กิน
หยิบกิน
<laughs> กินแต่บัวหิมะ คำเสนคำเสนไม่กินบัวหิมะบอระเพ็ดก็ไม่กิน
กินเลย
นะคะ
จับเออจาน
เจียมเจียมตัวจ้า
เตรียมเออเตรียมเอาจานออกเลย เอาจานออก เตรียมไอ้เอาจาน
จ่าว่าจ่าไอ้
ไอ้ตั้งในตอนเล็กไอ้ไอ้จานในตอนเล็ก
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ตังเลย
<laughs> ขม
ไอ้ตังแล้วตอนแรกมันท่านดิ่งดิ
มันต้องยัด
ตอนเล็กไอ้ตัง
ยัดไส้ กินดีอยู่บอระเพ็ดเนี่ย
หมดแล้ว
อ่า
จ่าไปก็ก็ประกายจ่า
ปลากายปลากายแก้วกินดีเหมือนน้องฝ้ายเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะก็เอาอ่าบัวหิมะมาชิมให้ชิมทุกเชือกเลยนะคะให้ชิมทุกเชือกแล้วก็เหลืออยู่อ่าที่น้องกะละแมลังหนึ่งนะคะ
กินทุกเชือก
ก็
เอาไว้
เอาไว้ อ่ายกเสาไม่รู้ว่าจะ
เตาอีกเตาโถ
อยู่ถึงไหมนะคะเพราะว่า วันที่สี่นะคะเห็นว่าจะยกกันวันที่สี่นะคะก็
เดี๋ยวเอาเอาเข้าแช่ตู้เย็นไว้
เนื่องจากว่าฝนมันเฉอะแฉะแบบนี้เลยนะคะมันมีฝนมีอะไรเนาะเราก็ต้องรอให้มัน ขึ้นน้ำอะไรก่อนนะคะเราก็จะทำกันตรงนี้นะคะมันอาจจะมืดๆหน่อยเนาะนะคะเพราะว่ามาค่ำนะคะแวะหลายบ้านนะคะ
อาจารย์ว่าเขารอไปจ้า
<laughs> ก็วันนี้นะคะ
เดี๋ยววรเพชรนะมาจา
มาป้อน
เออ
อ่าบัวหิมะกับบอระเพ็ดนะคะให้กับ
ตอนแรกมันทันดิ่งดิ ไอ้จามัดจีกาย
น้องช้างหลายๆเชือกเลยนะคะ
ตัง
นี่นะคะ ก็
หมดแล้ว หมดแล้วนี่
<laughs> นอนอยู่ใต้ต้นกระถินนรงค์ก่อนนะคะเนื่องจากว่าตรงที่น้องอยู่
เจ็บ เจ็บกินเลย
ปกตินั้นนะคะเขา
จิ้มเร็ว
ใส่
สั่งดี
ตั้ง
เอาทรายเอาหินมาลงนะคะ
กินไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ลุมไว้
เอา ไม่เอาเลย
พรุ่งนี้จะจะขุดหลุมกันไว้นะคะวันนี้เชื่อมเชื่อมเหล็กกันไว้บางส่วนแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
โอ้นะคะ ก็จะกลับบ้านกันก่อนนะคะมืดกันแล้วนะคะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านวันนี้เราจะมาป้อนนะคะบัวหิมะสดๆนะคะแม่โอ้ดูพี่เย็นดูพี่เย็นนะคะ
หิวแล้ว
อยู่แล้วจ้าสวยก่อนเสียงสวย จ้า
พ่นน้ำใส่หนูอีกนะ
เพื่อนนะนี่นะคะเป็นบัวหิมะนะคะสองรังนะคะเนี้ยสองรังเลยนะคะแม่ควันปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนะคะเรามาป้อนพี่ฝ้ายกับพี่เย็นก่อนเลยนะคะดูพี่ฝ้ายจ้า
พี่ฝ้ายหิวแล้ว
ให้พี่ฝ้ายก่อนเลยลูก
พี่ฝ้ายจ้าสวยก่อน
จ้าสวยก่อนพี่ฝ้ายจ้าสวย จ้าจ้าสวยก่อนสวยสวย
จ้าสวยก่อนสวยสวย
สวยสวย
สวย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 สูง
สวยสวยสูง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  จ้า
จ้า
นะคะป้อนพี่ฝ้ายก่อนเลยนะคะ
แล้วก็พี่เย็น
แล้วก็พี่เย็นให้พี่เย็นจ้าสวย
พี่เย็นจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
พี่เย็นจ้าสวยก่อน จ้าสวยก่อนจ้าสวย
จ้าสวยก่อน
จ้าป้อนเลยลูก นี่นะคะ พี่เย็นนะคะได้ทานแล้วนะคะอันนี้แม่ควานป้อนบัวหิมะนะคะจากคุณแม่ใหม่นะคะให้กับ
เย็นกินเร็วมาก
พี่ฝ้ายแล้วก็พี่เย็นนะคะ
สองสาว
นี่นะคะ ก็ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะดูพี่ฝ้ายของเรากินแบบอร่อยอร่อยมากนะคะทั้งสองเชือกนี่ <laughs> น้องติวเตอร์บอกว่า ขยับเข้าไปอีกก็ได้นะคะก็ กลับมาจากป่านะคะรองท้องด้วยบัวหิมะก่อนเลยก็ยังเหลืออีกสองลังนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะ ปอกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะเตรียมไปทดลองป้อนช้างเชือกอื่นๆดูว่าเขากินเป็นไหมนะคะ เพราะว่าพี่ฝ้ายพี่เย็นเขาทานเป็นนะคะ แล้วเขาเคยทานด้วยนะคะ มันอร่อยมากนะคะ มันหวานหวานกรอบๆเหมือนมันแก้วนะคะแล้วก็
พี่เย็นพี่ฝ้ายเคยทานแล้วไม่ใช่เหรอแม่
มันเป็น ยานะคะที่ที่เย็นนะคะ ก็คือช้างเชือกไหนร้อนในน้อยอะไรแบบนี้นะคะ สามารถทำทานได้แล้วก็เป็นยาระบายด้วยอย่างดีเลย
พี่ฝ้ายเคยกินแล้วรอบหนึ่งตอนนั้น
พี่ฝ้ายกินบ่อยมากนะคะ ปีที่แล้วนะคะ กินหมดไปหลายลังเลยนะคะ
ตอนยังไม่มีพี่เย็น
<laughs> ตอนยังไม่มีพี่เย็น ทีนี้นะคะ ก็ให้พี่เย็นได้ทานบ้างนะคะดูเสียงจวบจับจวบจับเลยนะคะ
พี่เย็นจะได้รู้สึกว่ามันอร่อยขนาดไหน
ให้ฟังเสียงนะคะ นี่นะคะ เสียงแซ่บมากนะคะ เสียงแบบแซ่บนัวเลยทางนู้นนะกินแบบไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
ยกขากินด้วย
เออยกขากินด้วยนะคะ ดูนะคะ พี่เย็นของเราทานแบบอร่อยอร่อยมากนะคะ
หยิบสองอัน
หยิบสองอัน แม่ควานปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะรสเอออันนี้เน่าเหรอ อันนี้ทำไมพี่พี่เย็นหักทิ้ง มันมีกลิ่นคิ้วๆหรือเปล่า จะให้พี่ฝ้ายก็ได้ พอดีว่าแม่ควานแกะปอกเปลือกทำความสะอาดล้างอย่างดีนะคะ มันมันรสชาติเหมือนมันแก้วนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี รสชาติมันเหมือนมันแก้วนะคะกรอบๆ
แต่มันจะฝาดกว่า
มันไม่ฝาดมันหวาน
หวานด้วย
แต่มันจะกรอบมาก
เออ พี่เย็นกินหมดแล้วเหรอ
ดู ดูพี่เย็นมากรุบกรุบแล้ว อ่าพี่เย็นปะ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  ปะเลย
ทำไมพี่เย็นทำแบบนี้
ถ้าอิ่มแล้วก็ให้พี่ฝ้าย พี่ฝ้ายเขากิน
อย่าเล่น
ไม่รู้ว่าช้างเชือกอื่นเขาจะทานเป็นไหมนะคะ แต่พี่ฝ้ายพี่เย็นเขากินเป็นนะคะ
เดี๋ยวพี่เย็นอิ่ม
พี่ฝ้ายซัดคนเดียวเลย
โอ้พี่ฝ้ายตาโตเลยรอแป๋วเลยพี่ฝ้าย แม่พี่ฝ้ายตาแป๋วเลยอารมณ์ดีด้วย
พี่ฝ้ายตาแป๋วอารมณ์ดี ดูพี่ฝ้ายกินอย่างเดียวนะคะ อะไรก็กินนะคะ นางกินหมดทุกอย่าง
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ กินอย่างเดียวเลยนะคะ พี่เย็นของเราไม่กินแล้วนะคะ พี่เย็นเอาอีกไหม จ้าสวยก่อน
ไม่กินอ่ะ
กินนะเห็นไหม เขาหักก่อน เขาหักเอาดินออก แม่ควันล้างอย่างดีนะคะ
แต่บางอันก็ตกดิน
ก็พี่ พี่พี่เย็นไม่กินละ แต่สำหรับพี่ฝ้ายกินอย่างเดียว กินแบบไม่ได้รออะไรเลยนะคะ คือผลไม้บางอย่างเนาะเขาก็กินเยอะไม่ได้นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะโอ้หมดแล้วเกลี้ยง เตอร์เตอร์เก็บเก็บเก็บมาให้พี่ฝ้ายกินหน่อยเร็ว อันที่อันที่อยู่กับพี่เย็นอะ ก็ขอบพระคุณนะคะ บัวหิมะจากคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ตอนนี้ก็ทานหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะสองรังเลยนะคะ เอาไปให้พี่ฝ้ายเลย นี่นะคะพี่พี่เย็นไม่กินนะคะ พี่เย็นกินได้ประมาณหนึ่งเนาะเกือบหมดนะคะ เหลือประมาณ สามชิ้นได้สามสี่ชิ้นนะคะ ก็พี่ฝ้ายเป็นคนจัดเก็บนะคะ พี่ฝ้ายเขากินเก่งนะคะ
พี่ฝ้ายกัด
อะไรที่เป็นรากไม้เปลือกไม้หรือว่าเป็น
นะหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ผลไม้แบบนี้นะคะ พี่ฝ้ายของเราจะกินเก่งมากนะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บัวหิมะสองรังจ้า ขอบคุณคุณแม่ใหม่นะคะ ที่ ทำให้นะคะ น้องช้างของเราได้ทาน อีกสองรังเนาะเราจะนำไปแบ่งนะคะ ชาช้างในหมู่บ้านของเรานี่แหละ จะทดลองว่าเชือกไหนกินเป็น เชือกไหนกินไม่เป็น เพราะว่ามันมีช้างที่กินไม่เป็นก็มีนะคะ กินเป็นก็มีจะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าเชือกไหนที่ทานได้ แต่พี่เย็นอะทานเป็นแต่เขา ไม่ทานเยอะเหมือนพี่ฝ้ายอะพี่ฝ้ายเขาทานเกลี้ยงนะคะ <laughs> ถามว่ามีอีกไหมอีกไหมนะคะ <laughs> พี่เย็นเขากินได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือประมาณ สามสี่ ชิ้นเนาะนะคะ ก็พี่ฝ้ายทานต่อ ก็นะคะบางอ่าบางรสชาติเนาะ บางอย่างน้องช้างเขาก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะ แต่เขาทานเป็นนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคะ แต่สำหรับน้องฝ้ายของเรานี่กินทุกอย่างนะคะ สุขภาพเลยแข็งแรงแบบนี้นะคะ